รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Happy Shopping ความสุขสั่งได้
คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเครื่องดื่มบำรุงสุขภาพที่เป็นที่นิยมกันมากที่สุด และก็จัดอยู่ใน list เป็นของฝากของขวัญนะคะฝากคนที่คุณรักหรือว่าญาติผู้ใหญ่แน่นอนค่ะ อันดับต้นๆต้องนึกถึงนะคะรังนกแท้แน่นอนคุณผู้ชมคะวันนี้ฝนจึงเรียนเชิญแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะที่จะมาแนะนำรังนกแท้คุณภาพดีให้กับพวกเราด้วยต้อนรับคุณแชมป์ธนพลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับพี่ฝนครับสวัสดีครับถ้าสมมติเกิดว่านึกถึงรังนกนะครับต้องนึกถึง
ว้าว
Bonback เลยนะครับคุณผู้ชมเพราะอะไรเพราะว่า1เรื่องของรสชาตินั่นเองครับมีความคุ้มค่าราคาตอบโจทย์ครับและที่สำคัญคือเนื้อรังนกของ
ค่ะ
Bonback เขาครับเขามาแบบเต็มปากเต็มคำทำให้คุณผู้ชมมั่นใจได้เลยครับทาง
โอ้
Bonback นะครับก็ยังมีโรงงานการผลิตเป็นของตัวเองนะครับ
อืม
ได้สัมปทานถ้ำรังนกโดยตรงครับจึงเป็นรังนกแท้นะฮะจากถ้ำธรรมชาติที่ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งนกนางแอ่นนะฮะที่ทำรังแบบดีที่สุดด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นครับเราจึงทำการคัดสรรรังนกที่มีคุณภาพจริงๆเพื่อผ่านกระบวนการแบบพิถีพิถันแบบสุดๆเลยทีเดียวครับให้ออกมาได้รังนกแบบมีคุณภาพจัดเต็มสะอาด
ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ นี่ ค่ะ
หลายท่านคงจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่ารังนก Bonback ของเราเนี่ยมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษทุกครั้งให้กับเนชั่นทีวีและมายาวนานถึง5ปีเต็มถ้าไม่ดีจริงไม่มีคนสนับสนุนป่านนี้หายไปเรียบร้อยแล้วฝน
อืม ค่ะ ก็จริงนะคะแล้วกล่องสีทองนี่ความพิเศษของเขาเป็นยังไงบ้างคะแตกต่างจากสูตรเดิมมากน้อยแค่ไหนคะพี่แชมป์ค่ะ
ครับ เป็น Bonback สูตรผสมโสมนะฮะข้างในนี้เนี่ยมีเนื้อรังนกจัดเต็มแล้วยังไม่พอครับคุณผู้ชมครับในนี้เขามีเนื้อโสมเป็นชิ้นด้วยไม่ใช่เป็นผง้โสมนะ
ค่ะ อืม โอ ค่ะ
เป็นเนื้อเป็นชิ้นเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าคุณสมบัติของโสมเขาเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายทำให้เรารู้สึกสดชื่นนั่นเองครับ
โอ้ ถูกต้อง อืม เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนนะคะรวมถึงตัวฝนเองเนี่ยโอเคแหละเคยทานรังนกแท้แต่ว่าเราไม่เคยทานส่วนผสมที่มีโสมแบบนี้รสชาติจะผิดเพี้ยนหรือว่ากลิ่นจะฉุนไหมคะพี่แชมป์
ครับ ครับ งั้นเดี๋ยวต้องให้คุณฝนได้ลองสักนิดหนึ่งละกันคุณผู้ชมค่รับต้องบอกก่อนนะฮะว่า
นี
Bonback นะครับเขามาในขวดแบบนี้นะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะรับประทานทุกครั้งดูให้ดีครับว่าเขาจะมีซีลแบบนี้นะฮะซีลเอามาให้แบบนี้ขั้นตอนแรกของเราครับเราลอกซีลออกก่อนนะพอลอกซีลออกเสร็จปุ๊บขวดของเขาครับเป็นขวดแบบสูญญากาศนั่นเองเวลาเปิดเราจะได้ยินเสียงป๊อกนี่ดู
ค่ะ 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 น่ะ โอ
นี่เห็นไหมครับคุณผู้ช้มเปิดออกมาปุ๊บต้องได้ยินเสียงแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ
ค่ะ ค่ะ นี่เลย
เทใส่แก้วให้คุณผู้ชมได้ดูละกันตัวเนื้อรังนกของเขามีถึง
ค่ะ
1.4% ต่อขวด
โอ้โห
นะฮะคุณผู้ชมดูเนื้อนะนี่ผมเทให้ดู
อัดแน่นมากนะคะคุณผู้ชม
โห
นี่แบบนี้เลย
นี่ครับคุณผู้ชมครับอ่ะให้ฝนได้ลองชิมด้วยครับ
นี่ ขออนุญาตลองชิมรสชาติสักนิดนึง
อ่ะลองชิมก่อนลองชิมเลยครับ
ได้เลยค่ะ
นี่คุณผู้ชมครับผมต้องบอกเลยนะว่าจริงๆแล้ว Bonback เนี่ยถือว่าเป็นรังนกสูตรหนึ่งที่คนทานกันง่ายมากๆเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่คาว
ค่ะ ไม่มีกลิ่นฉุนจริงๆคุณผู้ชมแล้วจะบอกว่าคนที่ไม่ชอบทานหวานพี่แชมป์กำลังดีละมุนมากนะคะไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นฉุนทานง่ายมากแล้วแน่นฟูเต็มปากมากละมุนมากเลยค่ะ
ครับ ใช่ สามารถซื้อรังนกครับคุณผู้ชมครับติดบ้านเอาไว้ได้จะดื่มตอนไหนก็สามารถดื่มได้ตอนเช้าดื่มได้หรือว่าใครรู้สึกว่าบ่ายๆรู้สึกว่าต้องการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
refresh ตัวเองให้สดชื่นเอารังนกเนี่ยไปแช่เย็นแล้วดื่มก็สามารถดื่มได้เลยนะครับคุณผู้ชมหรือว่าคุณจะเอาไปทำเมนูใหม่ๆนะฮะเป็นรังสรรค์เมนูก็ยังสามารถทำได้อีกด้วยครับ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ เราได้ฟังมาถึงขนาดนี้นะคะ วันนี้ขอโปรโมชั่นดีๆ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยอยากได้แล้วค่ะสำหรับรังนกแท้
วันนี้นะฮะ Bonback เครื่องดื่มรังนกแท้สำเร็จรูปผสมโสมครับคุณผู้ชมครับ1กล่องมี6ขวดครับคุณผู้ชมวันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณผู้ชมเลยครับซื้อ2กล่องแถม2กล่องยังไม่พอครับคุณผู้ชมถ้าหยิบโทรศัพท์แล้วโทรมาตอนนี้เราแถมให้อีก2กล่องครับเท่ากับว่าคุณผู้ชมจะได้ไปทั้งหมด6กล่องครับจำนวน36ขวดเลยทีเดียวครับมูลค่ารวมอยู่ที่
ค่ะ โอ้โฮ อืม
3,600 บาทครับวันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง 1,360 บาทเท่านั้นครับไม่อยากให้พลาดโปรนี้นะคุณผู้ชมนะที่สำคัญคือเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศอีกด้วยหยิบโทรศัพท์แล้วโทรมาได้เลยครับที่เบอร์
โอ้โฮ ค่ะ
02 113 2222 สะดวกสบายช็อปผ่านไลน์ได้ที่ @happy_shopping ครับแค่ส่งฟรีนี่ก็คุ้มสุดๆแล้วนะคุณผู้ชมนะแล้ววันนี้อย่างที่บอกเอาไว้ครับว่า Bonback ไม่เคยจัดโปรโมชั่นแบบนี้มาก่อนนะครับวันนี้เลยคุณผู้ชมครับ Bonback เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปสูตรผสมโสมครับซื้อ2กล่องเราแถมให้2กล่องยังไม่พอครับหยิบโทรศัพท์แล้วโทรมาตอนนี้เราแถมอีก2กล่องรวมทั้งหมดจะได้ไป6กล่องครับ36ขวดราคาเต็มอยู่ที่
อืม
3,600 บาทแต่วันนี้พิเศษสุดๆครับจ่ายเพียง 1,360 บาทเท่านั้นนะครับย้ำเลยนะคุณผู้ชมส่งฟรีให้ทั่วประเทศด้วยหยิบโทรศัพท์แล้วโทรมาได้เลยครับที่เบอร์ 02 113 2222 สะดวกสบายช็อปผ่านไลน์ได้ที่ @happy_shopping ครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณพี่แชมป์มากๆนะคะที่มาบอกโปรโมชั่นดีๆกับเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ